ยังไงลูก
เออก็ตามข่าวแหละครับก็ คือไม่คุ้นกับการสัมภาษณ์เรื่องแบบนี้ก็ขอโทษด้วยถ้าจะพูดอะไรติดๆขัดๆก็จริงครับตามข่าวก็เราตัดสินใจ
เออ
เขาเรียกอะไรอะลดความสัมพันธ์เหรอ
ก็คือ
ใช่ไหม
อันนี้คือไม่
4-3 เดือนตามข่าวเลยเหรอว่าเลิกกันมา3 เดือน
3 เดือนครับประมาณช่วงหลังวันวาเลนไทน์ครับ ก็คุยกันครับจริงๆผมเป็นคนตั้งคำถามก่อนตั้งคำถามว่า
อืม
ในเมื่อ สิ่งต่างๆเราปรับจูนเข้าหากันไม่ได้โน่นนี่นั่นคุยกันเฮ้ยเรา
อืม
ลอง ห่างกันอีกดูไหม
อืม
เพราะว่าจริงๆเราเคยห่างกันแล้วครั้งหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายมัน
อ่า
ก็ขาดกันไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องกลับมาเจอกันกลับมา
เออ
คบกันเหมือนเดิมแล้วก็ทุกอย่างก็
เออ
ดีขึ้นแต่วันหนึ่งก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
หมายความว่าเด่นรู้สึก คิดของเราเองถูกไหมว่าเรารู้สึกว่าเราควรความสัมพันธ์เรามันน่าจะไม่ไหวแล้วเราเลยตัดสินใจบอกก่อนถูกปะ
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอยากทำแบบนั้นไหมก็คงไม่ได้อยากทำหรอก
เป็นเพราะว่าอยากแต่งงานจริงๆไหมคะ
เออ
ไม่ใช่ครับตามข่าวอาจจะบอกว่าอยากแต่งงานแล้วก็เลยแบบ
อืม
อีกฝ่ายไม่แต่ง
แยกทางกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่า ผมเคยเห็นเขาแบบโซเชียลอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ผมก็เลยถามเขาหลายๆครั้งซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
มั่นใจในการตอบคำถามนี้มากๆว่าเขาไม่อยากมีครอบครัวหรือมีลูกอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้อยากมีเร็วๆนี้ผมไม่ได้
อืม อืม อืม
อยากมีครอบครัวเร็วๆนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตมากใช่ก็เพียงแต่ผมจะไม่เข้าใจ
อืมอนาคต อืม
ในเรื่องของการที่ไม่อยากมีครอบครัวผมไม่เข้าใจผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆใช่ใช่ผมเข้าใจแค่ว่า
อ่า หมายความว่ามุมมองเรื่องการมีครอบครัวไม่เหมือนกัน
คน เราจะมีครอบคนเราจะมีครอบครัวอะไรเงี้ยผมยังไม่เข้าใจเรื่องการไม่มีครอบครัวจริงๆมันเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็น
อ่าฮะ เออ
เคยอาจจะเคยเห็นแต่แบบ
ไม่เก็ต
เออ
ไม่เก็ต
จริงๆเด่นกับแกนเคยคุยกันไหมเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะ
ผมเคยคุยผม ใช่ครับคุยมาเรื่อยๆครับ
ก็คือตอนก่อนอันนี้มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันอยู่แล้วลูก
ก่อนหน้านี้จะเป็นการแบบ เข้า พยายามที่จะเข้าใจกันมากกว่าใช่ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เออ
ปล่อยผ่านกันมาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแฮปมีความสุขที่อยู่ด้วยกันจนลืมมอง
อ่า เออ มาเคลียร์เรื่องที่ผ่านมา
เรื่ องส่วนตัวของแต่ละคนที่แบบว่าจะทำให้เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะมองข้ามกันไปตลอด
เออ
แล้วปัญหาคือมันเรื่องมุมมองการแต่งงานจริงๆไหมหรือว่าไม่มีปัญหาอื่นมาด้วย
เออ
คือปัญหาเรื่องการแต่งงานมันเหมือน มันเหมือนเรื่องที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบบไม่ได้กลับไปคบกัน
อา
เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องนั้นน่ะผมกลับไปง้อเขาตั้งแต่วัน
อ่ะแล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่คุยกับเขาตรงๆว่าเออเรา
แต่
มันไปหาตรงนี้นะเออ
ยังไม่ได้เอาเร็วๆนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
คุย
ไม่ได้คุย
อืม
พูดอยู่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้แต่เขามั่นใจมากว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบ
เออ แบบนี้
คือทางเขาคือยืนยัน 100%
คือเขายืนยันว่าเขาจะโสดไป
ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
อา
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องอนาคตเรื่องไกลมากดีไม่ดีในอนาคตผมอาจจะไม่อยากมีครอบครัวก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
อา แล้วตอนตัดสินใจตอนนั้นคือมันตัดสินใจยังไงโดดเด่นหมายความว่าคิดทบทวนกับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วถึงพูดไปหรือว่ายังไงลูก
อ่ะแล้วเรื่องใหญ่สำหรับ
ก็เป็นเรื่องที่เข้ากันไม่ได้เรื่องที่แบบความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
แต่ละของเขาและของเรามัน
มากเกินไป
ถ้ามันแรงแรงๆก็คือความเป็นตัวเองของผมไปทำร้ายเขาด้วย
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องที่มันใหญ่จริงๆมันคือเรื่องการเข้ากันไม่ได้เพราะบุคลิกส่วนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็จะเป็นคนแบบพูดจาแบบ
อ่า
ใช่
อืมๆ
หามๆตรงๆแบบบางทีพูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็
เออ เออ เออ
แสดงว่ามันคือเรื่องจริงใช่ไหมว่ายิ่งคบกันนานยิ่งทำให้แบบความเป็นตัวเองมันมีมากขึ้นทุกวันทุกวัน
อย่างใน
<laughs> เออจริงๆก็เป็นตัวเองมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะแบบไม่เอาความเป็นตัวเองมาอยู่เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าแต่บางครั้งมันก็จะมีหลุดออกไปบ้าง
อืม อืม เอออย่างเรื่องแต่งงานในข่าวนะขอย้อนกลับไปในข่าวก่อนอย่างในข่าวก็คืออย่างเรื่องแต่งงานอเด่นเคลียร์ไปแล้วแล้วเรื่องของการที่แบบว่าข่าวเขามันเขียนว่าเพราะการเลี้ยงดูเหมือนแบบแกล้งเป็นลูกคุณหนูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอะเด่นจะเคลียร์ตรงนี้ยังไง
ซะมาก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยพ่อแม่แกน่ารักมาก
อืม
ที่พี่เกตทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆซึ่งไม่เกี่ยวเลย
อืม เออ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนผมถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนมันเป็นเรื่องของผมกับของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องของความชอบความไม่ชอบ
เออ
ของเขาและของผมมากกว่าครับ
เออ
ไม่เกี่ยว
จริงๆก่อนหน้านี้เด่นก็ไม่ได้ออกมาประกาศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยข่าวมันออกมายังไงเรา งงไหมลูก
ก็ไม่น่างงเท่าไหร่เพราะว่าวงการบันเทิงก็ได้เวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนเจอผมที่กองเงี้ยเขาจะเห็นผมซึมๆแล้วผมก็มีน้ำหนักตัวที่ลดลงค่อนข้างวูบแล้วก็แปลกๆไปเขาก็จะถามอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ตอบเรื่อยๆจนสุดท้ายก็บอกบอกไปเถอะ
อ่า อ่า อืม เออ เออ
ก็พูดไปเถอะเลิกกับแฟนมาพักนึงแล้ว
เออ
แล้วผู้จัดผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไมแปลกๆอาการแปลกๆทุกคนก็จะจับสังเกตได้อยู่แล้วแหละ
เออ เออ
ก็
แสดงว่า hurt หนักเลย
ผมก็ไม่รู้มันคืออาการอะไรผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
มันกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างนี้เหรอ
มันอาการมันเป็นยังไงแล้ว กินไม่ได้นะไม่หลับร้องไห้
ไม่มีร้องไห้ไม่มีร้องไห้
อืม
ไม่มีร้องไห้ มันงงๆอะฮะ
เออ
มันว่าง
ไม่นะ
เออ
ว่างว่างเปล่า
มันงงๆแต่ไม่รู้ว่าตอบอะไร
มันเหมือนสับสนอยู่มันยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันงง
วัน
น้ำ
กว่ารอบ
แต่
หนักลง
เดือน
ตอนนี้ผ่านมา3 เดือนดีขึ้นแล้วนะครับดี
เออ
อ่า
ขึ้นเยอะแล้ว
ลงไปกี่โล
ถ้าจากเรื่องเลือดเจ้าพระยาแต่มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเลือดเจ้าพระยามันจบมานานแล้วตอนนั้นเหลือประมาณสัก70ต้นๆ70 73 74ตอนนี้เหลือ65
เออแล้ว
อะอย่าง
ตอนที่บอกกับแกรนตอนนั้นอะว่าเราขอยุติแล้วขอเลิกแล้วเงี้ย แล้วคุยยังไงคะแกรนเขาเข้าใเราเลยไหมหรือยังไงเด่น
เข้าใจเลย
อืม
เข้าใจทันทีเลย
เขาไม่ยื้อเลยเหรอ
เขาไม่ยื้อครับเพราะว่าเรื่องที่พูดกันมันมีเหตุผล
อืม
เรื่องที่เขาพูดผมก็รู้ว่าผมคือเลิกกันคือแยกกันเนี่ย ผมก็ไม่ใช่คนที่ถูกอะเข้าใจไหมครับ
เออ
ผมไม่ใช่คนที่ถูกที่แน่ๆผมก็เป็นคนผิดคนหนึ่งอะ
เออ
วันที่ตัดสินใจ
ใช่
ในมุมมอง
คุยกันมันยากไหมแบบกว่าจะเริ่มต้นได้
ในมุมมองความผิดที่เด่นบอกหมายความว่า
มันผิดยังไง
มันเรื่องอะไรเรื่องของเวลาด้วยไหม
มันผิดที่มันเริ่มจากการเป็นความเป็นตัวเองของแต่ละคนและ
อ่า
ความเกรงใจกันมากเกินไปหมายถึงตอนแรกๆแบบมีอะไรก็ไม่พูด
เออ จนไม่พูด
อ่า
มีอะไรก็ไม่พูดมีพื้นที่ให้กันหวังดีให้กันตลอดจนแบบไม่ได้มองว่าเรารู้สึกยังไงแต่วันหนึ่งไอ้ที่รู้สึกยังไงมันได้พูดออกไปอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ เออ
อย่างณตอนนี้เองมัน
ผมก็พูดงงๆตอนนี้
เวลามีส่วนไหมเด่นอย่างเช่นแบบเราอาจจะทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เลย
อืม
ไม่เลยเราให้พื้นที่กันได้ดีมากทุกวันนี้ผมก็ยังโทรหาเขาอยู่
เออเออ
ตั้งแต่แยกกันไปผมก็ยังโทรคุยกับเขาอยู่
ก็คือยังเช็คสารทุกข์สุขดิบกันอยู่
ใช่และหลายๆครั้งผมก็ยังเป็นคนพูดห่ามๆซึ่งไปทำร้ายเขาอยู่เหมือนเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ
อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าครั้งที่แล้วบอกว่ารู้สึกว่าขาดกันไม่ได้ครั้งนี้ยังมีคำนี้กลับเข้ามาอยู่ไหมคะช่วงนี้ห่างกัน คราวที่เลิกกันไปคราวที่แล้วที่ห่าง
ตอนที่ลองเลิก
ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าผมยังโทรหา
อืม
เมื่อเช้าก็โทรหามีข่าวก็โทรหามีเรื่อง
อืม
วันนี้ไปถ่ายละครกลับมาเจอเรื่องดีๆเจอเรื่องไม่ดีผมก็โทรหาเขาแล้ว
จ้ะ
อืม
ก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะคอยเตือนคอยสอนผมเหมือนเมื่อก่อนเลยที่แบบว่าบางทีเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรือว่าบางทีเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าเขาก็จะแนะนำเราตลอด
อืม
อันนี้เป็นอาการของคนที่ move on หรือยังไม่ move on
ผมว่าผม move on
อืม
ส่วนตัวผมว่า move on แต่ถ้าเพื่อนๆที่ถ่ายละครด้วยกันผมว่า ผม move on ไม่ได้
อย่าง
อ่า
แต่ผมว่าผม move on
แสดงว่าตอนนี้เราจะไม่กลับไปเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมเหมือนคือนะตอนนี้
แล้วการที่
โอกาส
สถานะมันเป็นเพื่อนมันน่าจะดีกว่า
เออ
กับการเล่า
ตอนถ้าณปัจจุบันตอนนี้
อืม
คิดอย่างนั้น
อืม
ใช่ครับ
อืมอนาคตเป็นไปได้ไหมพี่เด่นหรือว่า
มีสักแวบไหม
อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อืม
แต่ในความรู้สึกตอนนี้มีสักแวบไหมว่าแบบเอ้ยหรือง้อดีหรือกลับไปดีหรืออะไร
อืม
ก่อนหน้านั้นมันมีครับก่อนหน้านั้นมันมีแต่รู้สึกว่า มันก็จะถูกอะไรขัดตลอด
อ่า
หมายถึงว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปทำให้เขาเสียใจอีกทำให้เขาแบบ
อ๋อ
รู้สึกแย่อีกกับตัวเรา
เรียกว่าเหมือนเลิกกันด้วยเพราะความหวังดีกับเขาด้วยถูกไหม
อยากให้
ไม่อยากเขาให้เขารู้สึกแย่กับคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้ยหลายอย่างเลยครับ
อืม
ผม ก็อะไรประมาณนั้นครับก็หลายอย่างเลย
อืมอืม
อ่ะทางฝั่งแกรนเองเขาว่าไงบ้างเราลองมีโอกาสได้ถามคนข้างตัวเขาบ้างไหมว่าเออเขายัง
เขาเป็นยังไง
ผมโทรไปนอยกับเขาและ
เออ
เออ
วันที่ผมรู้สึกดีขึ้นนะ ผมโทรไปนอยกับเขาแล้วเขาก็บอกผมว่า ไม่เป็นไร
เออ
ผมทำถูกแล้วที่ผมขอแยกทางเขาคุณทำถูกแล้วเขาก็จะมีคิดเขาก็จะบอกเขาจะมีคิดถึง
เออ อืม
จะมีคิดถึงแต่ว่าเขาก็อยู่ได้เขาก็จะใช้ชีวิตได้ผมก็เหมือนกันสุดท้ายเราก็โทรหากันแก้ปัญหาความคิดถึง
อืม
เสียดายไหม 4 ปี4-5
อ๋อ
ปีที่ผ่านมา
เสียดายไหมก็ยังเป็นคำตอบเดิมที่บอกผมก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม
อืม
กับคำใบ้
ตอนนี้หลังจากที่เราบอกกับยังโทรคุยหาแกนอยู่เงี้ยก็คือมันคุยเปลี่ยนไปไหมเพราะสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วอะเด่น หรือเหมือนเดิมเลย
ก็ เหมือนเดิมเขาก็ยังเรียกผมว่าไอ้หมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ เสียงยังน่ารักเหมือนเดิม
อืมแสดงว่าเราก็
เออ
แล้วเขา
ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกจากชีวิตถูกไหม
เออ
ยังอยากจะมีเขาอยู่
ในชีวิตเป็นเพื่อนเป็น
ในชีวิตของเราเออไม่ว่าสถานะไหน
อ่าอะไรอย่างนั้นแบบก็อย่างนั้นแน่นอนแน่นอนว่าไม่ได้อยากมีแต่มันต้องมี
แต่เขาโอเคใช่ไหม
เขาโอเคครับ
กับการอยู่แบบสถานะอะไรอย่างเงี้ย
เขาโอเคเพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ต่างมีใครหรืออะไรอย่างนั้น
เออ
แล้วเราโอเคไหม
ใช่
เราเองอะโอเคหรือเปล่า
โอเค
อืม
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้แล้วเราโอเคไหม
ถ้ามีคนอื่นมาจีบ
โอเคครับ โอเคจริงๆ
เด่นเด่นเด่น
หมายความว่า
จริงๆ
กับ
ระยะเวลามันผ่านมาแล้วเหมือนมันโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคขึ้นแล้วผมค่อยๆดีขึ้นครับ
เออ
เด่นกับคำใบ้คู่รักเสียงดีเลิกเงียบเนี้ยมันอยู่ๆก็มาเป็นหวยมาออกคู่เราอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่เรา <laughs> ตอนแรกก็อาจจะเป็นคู่เราได้
เออแต่จากคำใบ้หลายคนบอกไม่ตรง
อืม
ใช่ใช่ร้องเสียงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เราร้องเพลงได้
เออ
แกนเสียง
เราร้อง
ก็
ดี
เพลงได้ไหม
พอไปวัดไปวาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
คนที่เขาเขียนข่าวเขาอาจจะเคยฟังผมร้องเพลงก็ได้
อ๋อ
อ๋อ เขาอาจจะ <laughs> อย่าเลย
เอาลอง เอาลอง
อย่าอะไรอย่างตอนนี้คือหมายความว่าก่อนที่เด่นจะมาให้สัมภาษณ์วันเนี้ยได้คุยกับแกนไหมว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเจอสื่อต้องสัมภาษณ์
แกนคุยแกนตอนแรกผมก็ถามว่าเออเนี่ยวันนี้มีไปงานนะนักข่าวต้องมาสัมภาษณ์แน่ๆเลย
เออ
เราจะสัมภาษณ์เดี๋ยวขออ่านก่อนได้ไหมผมลืมแล้ว
เออเออ
เขาอาจ
ไลน์ไลน์ไลน์
อะไรอะไร
ก็ไม่ต้องหรอกก็ประมาณว่าแบบเขาบอกประมาณว่า
<laughs>
มีอะไรก็พูดไปเลย
อืม
มีอะไรพูดตามตรงไปเลยมีอะไรพูดตามความรู้สึกไปเลยโน่นนี่นั่นพูดไปเลย
เออ เออยังมีความเป็นห่วงเขาไหมฮะ
ฮะ
ยังมีความเป็นห่วงเขาไหม
เดี๋ยวเป็นความเป็นห่วงเป็นใยเข้ามา
อะไรที่เราเคยห่วงเขาเมื่อก่อนในฐานะแฟนณวันนี้เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เหมือนเดิม
อืม
เป็นห่วงเหมือนเดิม
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพเป็นห่วงเหมือนเดิมแต่ดูทุกวันนี้ เขาดูแบบเขาดู active ขึ้นมีความสุขขึ้นมากเลย
อ่า
เออ
นอกจากคุยแล้วมีเจอกันบ้างไหมคะ
<laughs> อะไรนะฮะ
นอกจากคุยกันแล้วมีเจอกันมีได้เจอกันบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอเลย
เออ
เด่นเราสามารถจะปรับความห่างของเราได้ไหมถ้าเราเจอคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ความห่างความอกห่างของเรา
ผมว่า ผมว่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะมีแฟนมาแบบตั้งแต่เกิดมามีแฟนนะผมรู้สึกว่า แฟนทุกคนทำให้ผม พอหลังจากเลิกกันมันเป็นบทเรียนทำให้ผม ทำกับคนปฏิบัติกับอีกคนหนึ่งได้ดีขึ้นเท่าที่สังเกตนะไม่เท่าที่สังเกตตัวเอง
ผ่าน ผ่านมา3 เดือนแล้วสามารถเจอกันได้ไหมพี่เด่น
ได้
แต่ว่าหลังจากเลิกกันคือยังไม่ได้เจอกันเลยถูกไหม
ยังครับผมเชื่อว่าเขาก็เจอได้
อ่า
แต่แรกๆอาจจะมีจึ๊กนิดนึง
อ่าอ่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
มีโอกาสนัดกันไหมว่าจะมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ไม่กล้านัดหรอกครับไม่มีใครกล้านัดหรอก
อืมอืมแล้วตอนนี้เรา
มีแต่ประมาณว่า เออเขาจะรักหมาผมมาก
อ่า
ใช่เขาจะรักหมาผมมากก็มีแบบประมาณว่าผมก็จะแบบเฮ้ยวันนี้เราไปทำงานนะเราไม่อยู่บ้านนะเธอเข้ามาหาหมาเราได้อะไรอย่างงี้แค่นั้นใช่แต่ว่าก็เขาก็ทำงานหนักช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสได้
เออ มาดูได้เออ เออ แล้วตัวเราคือผ่านมา3 เดือนแล้วมันสามารถเปิดใจใหม่ได้หรือยังหรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะมีใคร
ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่อยากจะมีใคร ถ้าถามตอนนี้ยังไม่อยากจะมีใครแต่ในอนาคตไม่รู้ครับ
อ่า
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อน
เรียกว่าอะไรดีครับ
สถานะ
สถานะ
กูไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่ตั้งสถานะดีกว่า
แต่ว่าลดสถานะลงจากแฟน
อ๋อ
ไม่
คลุมเครือเหรอ
เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
มันจะคลุมเครือไหมล่ะอย่างเงี้ย
ไม่ผมยังไม่พร้อม
อ๋อ
ไม่พร้อมสำหรับ
การตัดสินใจ
ไม่พร้อมสำหรับตั้งสถานะ
อ๋อ
รู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกแปลก
แต่เลิก แต่เลิก
แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่เราอธิบายไป
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกแปลกๆแค่นั้นแหละ
เออ
อ่า
รู้สึกแปลกๆไม่ได้ติดขัดไม่ได้ติดค้างอะไรแต่รู้สึกแปลกๆถ้าต้องพูดว่า
ไม่มีคำจำกัดสถานะเนาะ
เออเป็นอะไรกัน
เลิกกัน
เพื่อนอะไรเงี้ย
อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวไหมเพราะว่าพอมันเปิดมาว่าคู่เราปุ๊บมันก็มีทั้งคอมเมนต์แง่บวกแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
เออ
ใช่
ไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้ worry เรื่องคอมเมนต์อะไรต่างๆเนาะ
ไม่ได้ worry อยู่แล้วครับเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
มันไม่เหมือนกันความคิดความเห็นอะไรเงี้ย เขาก็ คิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยผมเฉยๆแล้วกับเรื่องคอมเมนต์
แต่คนที่เสียดายคู่เราก็เยอะเหมือนกันแบบเขาติดตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
สำหรับคนที่เสียดายนะก็คนที่ชอบ ก็หวังว่าถ้าเขาชอบในการเล่น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบอะไรเงี้ยเผื่อมีโอกาสก็อาจจะได้ถ่าย TikTok ด้วยกันได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
แต่รูปในไอจีของเราก็ยังมีรูปแกนอยู่
มีไม่ลบแน่นอน
ต่อให้เรามีคนใหม่เราก็จะไม่ลบ
ก็ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็ไม่ลบ แต่ไม่น่าจะรับได้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคต
โอเคเนาะ
โอเคนะโอ
ค่ะ
เดี๋ยวเอารูปหลุดอะไรก่อนไหม
เค อ๋อรูปไม่มีไม่มีเธอมัน
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เลิศพอละ
อยากพูดอยู่ๆก็อยากพูดว่ะ
ไม่ใช่เมน
ไม่ก็กลัว
โอเค
มันไม่ใช่รูปหลุดแค่นั่งกิน
ไม่มีไม่มี
มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ก๋วยเตี๋ยวเธออย่าไปนั่นเขาโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
insert insert
โอเค
Welcome to Star Society.